เปิดเหตุผลหน่อยบุษกรขอลดสถานะเคนธีรเดชหน่อยเคนลดสถานะเราไปต่อกันได้ยากเราต่างกันเกินไปแบบนี้เป็นคู่รักต่างวัยที่อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆเพราะตอนนี้เขาก็ได้มีทายาทตัวน้อยถึงสองคนแล้วเป็นพยานรักสำหรับหน่อยบุษกรเคนธีรเดชทั้งคู่อายุห่างกันถึงเจ็ดปีแต่อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดโดยล่าสุดทั้งคู่นั้นได้ไปออกรายการสารพัดเพื่อนที่ปิงปองวันธงชัยเป็นผู้ดำเนินรายการและในบางช่วงบางตอนที่ปิงปองได้ถามว่าสาวหน่อยตอบแรงเคยเลิกกับพี่เคนด้วยพี่หน่อยตอบว่ากินแล้วไม่สนุกปิงปองกรีดลั่นอีกกินส้มตำด้วยกันแล้วไม่สนุกไม่ใช่บอกเลิกเพราะคนบอกว่าเราต่างกันมันไปต่อกันไม่ได้ไปได้ยากหนุ่มเคนก็ตอบกลับว่าเขาห่วงเดี๋ยวเคนก็เลิกกับแกก็ไปมีคนอื่นแกโตแล้วต้องคิดจริงจังคิดถึงคนที่จะมาแต่งงานเลยผมยังเล็กอยู่เขาถึงวัยที่ไม่ควรจะคบกับใครเล่นๆแล้วเขาเตือนด้วยความหวังดีไงพร้อมเผยถึงรักระยะไกลว่าแบบนี้ตอนนั้นเคนอยู่อังกฤษเขาโทรมาเลยบอกเราเป็นพี่น้องดีกว่าอย่าเป็นแฟนเลยโดยเคนเผยต้องคุยอยู่นานหมดไปเจ็ดแสนกว่าบาทหน่อยยี่สิบกว่าปีแล้วนะยื้อเวลาเพื่อกลับไปแล้วค่อยคุยกันก็หาตั๋วแล้วบินกลับเลยแต่ปัจจุบันก็รักกันดีแถมยังมีบุตรชายที่น่ารักและหล่อเดินตามรอยพ่อเคนได้อย่างสบายแต่คู่รักสามีภรรยาที่ก่อนหน้านี้บุตรชายทั้งสองเดินทางไปซัมเมอร์ที่ต่างประเทศจนทำให้คุณแม่อดเป็นห่วงไม่ได้ด้านคุณแม่หน่อยก็บอกว่าตอนนั้นก็เหมือนให้เราทำใจยอมรับว่าต่อไปก็ต้องห่างจากเรามากกว่านี้ตนก็มีโพสต์คิดถึงใน ไอ จี ตลอดเวลาขนาดบุตรโตแล้วเขาหายไปสองคนรู้สึกเหงาด้านคุณพ่อรู้สึกชอบมองว่าบุตรมีความเป็นผู้ใหญ่เหมือนกระจกสะท้อนตัวเองว่าวันหนึ่งเด็กผู้ชายโตขึ้นก็จะรู้จักทำอะไรเองได้ส่วนถ้าวันไหนที่น้องคุณเดินมาบอกว่ามีแฟนตนก็ต้องทำใจแต่ก็อย่าเพิ่งรีบด้านคุณพ่อบอกว่ามันต้องมีไปก่อนมันต้องเป็นประสบการณ์ชีวิตไม่เคยเลยไม่ได้ให้ลองถูกลองผิด